ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับ และก็มีดของหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้วหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็สิงห์นะครับ งาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ เล่มแรกนะครับ เรามาดูนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ เป็นมีดของหลวงพ่อกันนะครับ ไซปากกานะครับ บางคนก็อาจจะหาอยู่นะครับ จะได้มีดของหลวงพ่อกันนะครับ นี่นะครับ มีดนะครับ ยุบกลางตอนต้นนะครับ ก็จะนะครับ เปอร์เซ็นต์เงินสูงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เหน็บเป็นเงินนะครับ นี่นะครับ ที่เหน็บเป็นเงินนะครับ นี่นะครับ ก็ชมนะครับ เพื่อความตัดสินใจนะครับ นี่นะครับ งานะครับ ฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ โอ้โหนะครับ เรียกว่าเจ้าของเขาก็รักษาอย่างดีนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ แหมนะครับ 7 แหม 9 เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ที่รัดกลั่นมีดตรงนี้ก็เป็นนาคนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ มีดของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ ก็ตำราเดียวกันกับหลวงพ่อเดิมนะครับ ตำราเดียวกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ แหมของหลวงพ่อกันนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูภายในกันนะครับ <coughs> นี่นะครับ ภายในก็เก่าอย่างนี้นะครับ งานะครับ เก่าปึ๊กเลยนะครับ นานนะครับ ถึงจะเจอนะครับ มีดไซปากกาของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูการตอกการเซาะนะครับ เหล็กออกขาวอย่างนี้เลยนะครับ สะอาดนะครับ นี่นะครับ ลายเสมาใบโพธิ์นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับ เหล็กขาวนะครับ หลวงพ่อกันนะครับ นี่นะครับ การเข้าครั่งนะครับ ก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ นี่นะครับ ไข่ปลา ชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สันสวยงามนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ มีดของหลวงพ่อกันนะครับ เล่มนี้ถือว่านะครับ <coughs> สวยนะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ยาวรวมด้าม 5 นิ้วใบ 2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนี่จะใช้แบบโชกโชนนะครับ เรียกว่าใช้งานกันอย่างจริงจังทุกวันอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ใช้กันนะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ใช้กันจนตายไปข้างหนึ่งนะครับ เจ้าของนั้นตายไปแล้วนะครับ ท่านตานะครับ ก็เหลือตกลงมานะครับ ถึงรุ่นลูกนะครับ นี่นะครับ นะครับ ดูเขาใช้นะครับ ตรงนี้อาจจะขาดไปนะครับ ท่านที่จะบูชาไปก็ต้องรับสภาพได้นะครับ ความเก่านะครับ เราเอาความเก่ามาให้ชมกันนะครับ เพื่อความตัดสินใจที่แน่นอนนะครับ บูชาไปแล้วจะได้สบายใจนะครับ เราได้ของเก่านะครับ นี่นะครับ งา เมื่อก่อนนี้มีที่รัดนะครับ สงสัยจะขาดไปนะครับ สงสัยจะชำรุดไปนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โหนะครับ ท่านใดได้ไปก็ต้องไปทำที่เหน็บใหม่นะครับ เอาเป็นนาคก็ได้ เป็นเงินก็ได้นะครับ นี่นะครับ สวยงามเท่ากันนะครับ ความยาวรวมด้ามก็เกือบๆ 5 นิ้วนะครับ จะพอใบก็ 2 นิ้วอาจจะขาดนิดหน่อยนะครับ 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ ภายในก็เก่าเหมือนกันนะครับ ปึ๊กเลยนะครับ สวยงามสุดยอดของความเก่านะครับ ผมชอบเก่าๆ นี่แหละครับ นะครับ มันดูแล้วมันสบายตานะครับ ดูแล้วนะครับ ไม่ต้องพิจารณาเยอะนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับ ดูครับสวยงามนะครับการตอกลายนะครับนี่ นะครับ เหล็กก็อย่างดีเหมือนกันนะครับสนิมไม่กินนะครับตรงนี้ไม่ใช่สนิมนะครับตรงนี้น่าจะเป็นคราบเทียนนะครับ เขาทำน้ำมนต์นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับโอ้โหนะครับ ครับ นานๆเราจะเจอฝีมือของ ผมก็ลืมไปนะครับเจ้าของเขาบอกนะครับช่างแมน หรือช่างไข่อะไรเนี่ยครับช่างแมนมั่งครับนะครับ ผมก็ลืมนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ช่าง สอนช่างฉิมนะครับ นี่เป็นช่างแมนนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับเพราะว่าจำไม่ได้นะครับเจ้าของก็บอกนะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับโอ้โหนะครับนี่การเข้าข้างนะครับ แน่นเปี้ยเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ ใบก็2 นิ้วครึ่ง อาจจะขาดนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับงา เก่าถูกใช้งานนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับไซส์ปากกานะครับ2 เล่มนะครับ ของหลวงพ่อกัน1 เล่มของหลวงพ่อเดิม1 เล่มนะครับ นี่นะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับ สิงห์สามขวัญนะครับนี่นะครับ สิงห์สามขวัญ ปาก ไม่เจาะนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหเขาเก็บไว้ในตลับนะครับนี่นะครับเก่านะครับแกะด้วยมือนะครับ รอยปาดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ใช้ของมีคมนะครับขูดนะครับโอ้โหนะครับดู สวยงามมากเลยนะครับนี่ ดูการแกะนะครับศิลปะนะครับของช่างนะครับ ใช้ ของมีคมนะครับเป็นสิ่วเป็นตัวเล็กๆนะครับ ขูดนะครับ เขาแกะทีละตัวนะครับ ไม่ใช่ได้ใช้เครื่องนะครับนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับโอ้โหนะครับดูสวยงามนะครับ สิงห์สามขวัญนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ ในด้านเมตตา นะครับค้าขายนะครับติดต่องานราชการต่างๆนะครับ เสริมบารมี เสริมอำนาจนะครับ นี่นะครับ สิงห์นะครับ โอ้โหนะครับ ดูนะครับ การปาดการแกะนะครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักทายเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ นะครับ แอดไลน์ได้นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นสิงห์ในกรอบนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สิงห์ในกรอบนะครับ หางเป็นใบโพธิ์นะครับ โอ้โห ดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สองขวัญนะครับ นี่นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สิงห์อยู่ในกรอบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ งาก็ฉ่ำอย่างนี้แหละครับ นะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ หายากนะครับ สิงห์แบบนี้นะครับ นะครับ สิงห์ในกรอบหางใบโพธิ์นะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่นะครับ ใบโพธิ์ใบพัดอะไรเขาเรียกกันนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ นี่นะครับ ภายในนี้ก็แกะเซาะด้วยมือนะครับ นะครับ ใช้ของมีคมแกะขูดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ชิ้นไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ